โอ้ย ไม้กะหล่น สอยถึงบ่นี่ สอยมะม่วง เอาไปเฮ็ดยำว่าซั้น ลูกชายว่าเอาไปเฮ็ดยำกิน สอยได้บ่น้อเนาะพี่น้องเอ้ย มันแดดแหมพี่น้องก็เลยคิดอยาก อยากส้มเนาะมันแดด เอ้า บ่ได้ สิเป็นท่าบ่ล่ะนี่ เป็นตาได้กิน โอ้โอ้ ได้อีหลีจ้ะ กินหน่วยเดียวก็พอแล้ว ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว ได้แล้วหน่วยเดียวก็กินบ่เบิดดอกติ ตาลายจักหน่อยเด้อ นี่ไง ได้มาแล้ว หมากมะม่วง หลายอยู่หน่วยมัน แต่ว่าสิกินส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นี่ซุมหนึ่งหน่วยมัน อ้วนต้นเอ็นเต้นอยู่ แต่ว่าสิกินหน่วยเดียว หน่วยเดียวก็พอแล้ว เดี๋ยวขี้ไหล แม่นบ่พี่น้อง กินหลายหลายบ่ไหว กินเอาหน่วยเดียวนี่ล่ะ เอาไปสับสับสับ สับสับใส่อันนั้น สับสับแล้วเอา มันกำลังออก มันเป็นมะม่วง